ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 23 เมษายน 2568 เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลข ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับทั้งเบิดทั้งมวลมีอยู่ 12 อาจารย์ดังได้พี่น้องเด้อ ครับนี่คืองวดวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 21 เมษายน 68 ลาวพัฒนาออก 952 499 ครับเลขล่างก็ออก 24เนาะพี่น้องเนาะ ครับจุดที่พ่อแต้มสรุปให้ก็หลุดเบิดได้พี่น้องเด้อ ครับ 99 24ครับเด่น 167บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับ วันนี้พ่อแต้มปฏิภาณมาสรุปอีกเนาะพี่น้องเนาะ12 อาจารย์ดังนะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ12 อาจารย์ดังเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มจะเริ่มเลยได้อพี่น้อง ครับเริ่มจากเซียนหนองหานพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด5กับ8นะครับ5กับ8 5กับ8นะพี่น้อง ครับเลขบอหลายหางนะพี่น้องเด้อเด่น53 57 83 87เน้น53 83พี่น้อง ครับนี่คือของเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะคอยเข้าคอยปังๆนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดได้พี่น้องเด้อเซียนขาดปัดบนล่างวิ่งรูด4ตัวเดียวพี่น้อง4ตัวเดียว ครับ94 84 74ติด4พี่น้อง17 18นะพี่น้องเนาะเลข3ตัวกับ694นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนพี่น้อง ปู่คำชนบนล่างวิ่งลูด5กับ8พี่น้อง5กับ8ขอให้ได้ตัวเดียวได้พี่น้องเนาะงวดนี้ นะครับ เด่น51 50 81 80เน้น51 81 80นะพี่น้องเด้อ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งนะพี่น้อง ครับพ่อเซียนเพ็งบนล่างวิ่งรูด5กับ2พี่น้อง5กับ2 2 5นะครับ เด่น58 57 28 27เน้น58 57 27ได้พี่น้องเด้อ ครับเลขบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้อง ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด7กับ8พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ17 62 84 87ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อกันเบิ้ล77 88นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับคอยเข้าคอยปังปังงวดนี้นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองเด้อพี่น้องเด้อ พ่อฉลองงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเข่าตัวเน้นพร้อมนะพี่น้อง9งวดนี้บนล่างวิ่งรูด8กับ4เน้นที่8พี่น้อง8กับ4 4 8นะครับ ครับ84 86 46 47เด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นนะครับเนาะ ครับกันเบิ้ล44 88เลข3ตัวกับ484นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ขอให้เขาขอให้ปังปังงวดนี้นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ เซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูด2กับ3พี่น้อง2กับ3 2 3นะครับ ครับสังเกตมือชุดวินนะพี่น้องเด้อ2 3 4 7 8 9เน้น2 7 2 8 3 7 3 8นะพี่น้องเนาะ ครับกัน4 9 4 8นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ ครับปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งลูด7กับ8เน้นที่7พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ ครับหลัก7 7 9 7 1ตัวเน้นนะพี่น้องเนอะหลัก8กับ8 9 8 1ตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งเอาได้พี่น้องเนอะแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมเด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูด0กับ1พี่น้อง เน้นที่1 0กับ1ครับ14 15 16เด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะคอยเข่าปังๆนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะพี่น้องเด้อปู่สมหวังงวดนี้เป็นงวดแรกที่พ่อแต้มเอามาลงนะพี่น้องเนาะ ถ้าเขาพ่อแต้มเพิ่นตามมาให้อีกพี่น้องบนล่างวิ่งลูด8กับ0เน้นที่0พี่น้อง8กับ0 0 8นะครับ เบิ่งได้พี่น้องเด้อหลัก8 8 0 8 3อย่าลืมนะพี่น้องเนาะ0กับ0 3 0 4 0 9 5 0นะครับเลข3ตัว4ตัวตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะคอยเข่าปังๆนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายได้พี่น้อง เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเข่าอยู่ได้พี่น้องเด้อแต่ว่าจับคู่หลุด ขับบนล่างวิ่งรูด7กับ8พี่น้องเซียนหนองคาย7กับ8 7 8นะครับ ครับ70 71 73 80 82 83ได้พี่น้องเด้อเน้น72 73 82 83นะพี่น้องเนาะกัน62 63นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ สุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อคือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มกับบนล่างวิ่งรูด8กับ9เด้อพี่น้องเด้อ8กับ9ครับ82 83 84 92 93 94เด้อพี่น้องเด้อพอเน้นแต้มเน้นให้ที่82 83 92 93นะพี่น้องเนาะ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ หาบันนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนนำกันพี่น้อง ครับเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ0 2คะแนนนะพี่น้องเด้อ1 1คะแนน2 2คะแนน3 1คะแนน4 2คะแนน5 3คะแนน6ไม่มีคะแนน7 3คะแนน8 8คะแนนพี่น้องโอ้งวดนี้8มาแห้งนะครับ เอาเด่นที่8ตัวเดียวพี่น้อง ลองเด้อพี่น้องเด้อ5กับ7ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาตัวรองก็5กับ7พี่น้อง ครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ครับสายวิ่งสายลูดเนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยปังๆเด้องวดนี้8ตัวเดียว8คะแนนพร้อมพี่น้อง ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอให้สุขคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆนะครับ เอาพ้อกับพ่อแต้มอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลง 2 ทุ่ม ครึ่งโดยประมาณนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม